ได้เจอทัศนคติบางอย่างที่ดีของนักสะสมสมัยนี้ อันนี้ผมก็ชอบนะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะฮะกับทัศนคติ ผมเชื่อว่าไม่มีใครที่อยากจะอยู่กับคนที่มีทัศนคติที่ติดลบ เราลองสังเกตได้เพื่อนในเฟซเราอะถ้าใครที่ชอบโพสต์อะไรที่แบบลบๆนะ เราจะรู้สึกแบบไม่อยากอ่านเลยอะกดไม่ติดตามบ้าง หรือว่าไม่รู้สึกแบบไม่ค่อยอยากคุยกับคนนี้เลยอะเพราะว่า มันมนุษย์เราอะนะฮะเราชอบอะไรที่มันจรรโลงใจถูกไหมเราชอบ เสพอ่านเห็นอะไรที่มันจรรโลงใจ เพราะว่าในชีวิตจริงของเราเนี่ยเราต้องเจอปัญหานานาสารพันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องที่โรงเรียนปัญหาชีวิต ปัญหาเรื่องที่ทำงานนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างฮะใครๆก็อยากจะอยู่กับอะไรที่มันเป็นพลังบวกนะเพราะฉะนั้นทัศนคติ ดี มันทำให้เราอยากคุยด้วย มันทำให้เราอยากอยู่ใกล้ๆ อยากจะปรึกษา อยากจะสนทนา อยากจะอะไรก็ตามแต่นะ พี่บอยอินคานะเคยพูดไว้ในรายการ รู้สึกจะเป็นนักผจญเพลงนะถ้าจำไม่ผิดนะแกบอกว่า เด็กยุคใหม่เนี่ยนักดนตรียุคใหม่เนี่ยนะฮะเก่งนะเก่งมากด้วย เก่งมาก คือตอนนี้ด้วยความที่หลายๆอย่างมันง่าย มันทำให้คนเก่งเยอะมาก ทีเนี้ย ถ้าสมมุติว่ามันถึงวันที่ทุกคนมันเก่งเหมือนกันหมด คนที่เขาจะเลือก ทำงานด้วยเนี่ย คือคนที่มีทัศนคติที่ดีนะฮะคือก็มันเก่งเหมือนกันไงถูกไหมเก่งเหมือนกันไงเพราะฉะนั้น ฉันก็เลือกแต่คนเก่งมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าจะเลือกคนที่เก่งมาอยู่แล้วเนี่ยก็คือในเมื่อมึงเก่งเท่ากันกูก็ต้องเลือกคนที่ positive ทัศนคติที่ดี เพราะว่ามันจะทำให้ทำงานง่าย คุยกันได้ง่ายกว่านะฮะ อันนี้มันใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องดนตรีนะ คือบางทีเก่งไม่เท่า อาจจะไม่ได้เก่งกว่า แต่ทำงานได้ง่ายกว่าทำงานด้วยง่ายกว่าพูดคุยกันง่ายกว่า ทัศนคติดีกว่า คนก็อยากอยู่ใกล้มากกว่านะฮะ